แม่บังแม่บัง จะถ่ายได้ไหมว่าวันนี้
ได้ค่ะ พูดทีละคนก่อนละกันเราอย่าแกง
พูดเองพูดเองนำเองนะ ของไม่ถือให้นะ สาวไม่เป็นไรหรอกได้แต่
ไปต่อโยน
ไม่เอาเดี๋ยววัวเขาขึ้น
ฉันถ่าย
เอ้า พี่ไปตั้งหลายวัน
เอามา
ไปทั้งแก๊งเอออย่างเงี้ยดีแหละ
เล็กมา
เรียนก่อน
ถอยไปถอย ไปหน่อย ไป
เฮ้ยเราไปมั่งไหมสองคน นะพี่ตุ่ม
อะไรกินกับปูอีกเหรอ ไม่เอาโดนด่าว่ะ
เฮ้ยด่าแล้วคือเขาด่ากันทั้งนั้นน่ะเอานะน้องไข่
ไข่หมูอะ ไอ้ไข่หมูมันไหม สี่คน ไข่หมูไข่หมูแหม่มุดไข่หมู
หมู
ไข่หมูปูไอ้จุก
หมูปู
หมู
นะครับของฝากจากภูทับเบิกนะหมูค่ะภูทับเบิก ภูทับเบิกจับมือ
พัทยา
ไม่มีอะไรให้วันนี้
ไข่หมูไข่
เหมือนกันเหมือนกัน
ไข่หมู
เดี๋ยววิ่งไปข้างหน้ากัน
ขึ้นไปข้างหน้า
เออถูก
ไปขึ้นไปนั่นไปเร็วขึ้นไปถ่ายแล้วไงเราอะตอนมา
น้องการถ่ายกับป้าหน่อยน้องกัน น้องกันครับ
แหม่มถ่ายให้ป้าเขาหน่อยแหม่ม
เดี๋ยวให้น้องกันเต้นก่อน
มายืนตรงนี้นะคะเดี๋ยวถ่ายให้
เปลี่ยนได้ค่ะ
กันครับถ่ายกับป้าหน่อยครับป้ามาสามรอบแล้วป้า ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เดี๋ยวอาถ่ายให้ มาเอากล้องนี้นะคะเอากล้องนี้ก่อน แล้วก็กล้องนี้นะคะ นะคะติดข้างหลังเยอะมาก จะให้ยังไงจะให้กันยังไงนั่นแหละปัญหาอยู่นะ
ขอที่อยู่บอกที่อยู่
พี่ปูกับไอ้ติ๊กอยู่ด้วยกันเลยเดี๋ยวไม่ทำเป็นลูก พี่ปูเข้าไปเลย คนไหนได้แล้วไม่ต้องมามุงแล้วนะ ได้เราไม่ต้องมุงแล้วนะคะ ถ่ายรูปแล้วออกเลยนะคะ ถ่ายแล้วใช่ไหมคะถ่ายแล้วหลบไปแล้วหลบเลยนะคะออกเลยนะคะให้ ถ่ายนะ น้องอันนี้ให้พี่เลยใช่ไหม ใช่ จะไปไหน ไปปิดด้วยนะคะไปถ่ายรูปนะครับอย่าเปิดแฟลชนะครับ
อย่าเปิดแฟลช
น้องเหนื่อยมากแล้วนะแฟลชพอแล้วนะ จะเข้าไปในรถมาไม่เปิดแฟลช เข้าไปนั่งเป็นของทางเลยนะคะ
อะไรที่เป็นลมเลย
เราเปล่านะเขายืนอยู่ก่อน เราไม่ใจรถนะ เฮ้ยออก